โครงการจัดตั้งศูนย์วิจัยวิทยาการข้อมูล โดยความร่วมมือระหว่างภาควิชาคณิตศาสตร์ ภาควิชาสถิติ และภาควิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์ มีภารกิจหลักในการผลิตผลงานวิจัย ผลงานนวัตกรรม และผลิตบัณฑิตสาขาวิทยาการข้อมูลค่ะ
เราจะมาดูกันคร่าวๆว่าเว็บนี้สามารถวิเคราะห์อะไรได้บ้าง เริ่มแรกเรามาดูข้อมูลในแถบทวีปเอเชียก่อนนะคะ นี่คือภาพรวมของผู้ติดเชื้อในทวีปเอเชีย ซึ่งแยกตามสายพันธุ์โดยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ เราสามารถดูจากแผนภาพได้ค่ะว่าช่วงเวลาไหน สายพันธุ์ไหนเกิดมากหรือเกิดน้อย เช่น ตรงสายพันธุ์ G หรือเขต G ณ วันที่ 15 พฤศจิกายน มีจำนวนผู้ติดเชื้อคิดเป็น 24.07% เราสามารถดูความหลากหลายของ mutation ในแต่ละตำแหน่งของสายพันธุกรรมได้ โดยคู่อันดับที่แสดงพิกัดข้างหน้าคือตำแหน่ง แล้วก็พิกัดข้างหลังคือค่าของ entropy นะคะ หรือค่าของความหลากหลายนั่นเอง นอกจากนี้เรายังมีแผนภาพเดนโดรแกรมเอาไว้อธิบายวิวัฒนาการของสายพันธุ์ของไวรัส ซึ่งถ้าเราเอามาไปชี้ในแต่ละจุด ก็จะเห็นข้อมูลของผู้ป่วยแต่ละคนว่าผู้ป่วยรายนั้นเป็นสายพันธุ์ไหน แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงนิวคลีโอไทด์หรือเปลี่ยนแปลงกรดอะมิโนแอซิดที่ตำแหน่งใด จากแผนภาพเดนโดรแกรมเราสามารถสรุปได้ว่าสายพันธุ์ L เป็นสายพันธุ์ที่เกิดขึ้นก่อน ตามด้วยสายพันธุ์ S และสายพันธุ์ G GH แล้วก็ GR ซึ่งเมื่อเวลาผ่านไปเราจะเห็นว่าสายพันธุ์ L และสายพันธุ์ S ถูกแทนที่ด้วยสายพันธุ์ G GH และ GR ในที่สุด นอกจากนี้หากเรามีข้อมูลของสายพันธุกรรม เราสามารถเอามาตรวจสอบได้ว่าผู้ป่วยคนนั้นเป็นสายพันธุ์ไหน เมื่อทำการอัปโหลดเรียบร้อยแล้ว เว็บแอปพลิเคชันนี้ก็จะวิเคราะห์ออกมาว่าผู้ป่วยรายนั้นเป็นสายพันธุ์ไหน และเกิด mutation ที่ตำแหน่งไหน นอกจากนี้ยังสามารถบอกได้ว่าผู้ป่วยรายนี้มีสายพันธุกรรมที่สอดคล้องกับผู้ป่วยคนใด
ถ้าเข้าจากคอมพิวเตอร์สามารถพิมพ์ cmu.to/dspm25 ได้นะครับ หลังจากที่เข้ามาเสร็จแล้วเนี่ยตรงส่วนกลางเนี่ยจะเป็นข้อมูลที่เกี่ยวข้องกันกับตัวของโปรเจกต์นี้นะครับ โปรเจกต์นี้ได้รับความสนับสนุนจาก Data Science มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ แล้วก็ข้อมูลได้มาจาก CMU CCDC ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เช่นกันนะครับ ข้างล่างจะเป็นการแสดงผลในพื้นที่ ที่เป็นส่วนแรงเงาเนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่เราใช้ สำหรับการประมาณค่า ในจุดที่เห็นนะครับ ก็จะเป็นจุดที่ได้รับค่ามาจากเซ็นเซอร์นะครับเราสามารถ คลิกเข้าไปดูในจุดได้ก็จะมีข้อมูล ที่เกี่ยวข้องกับเซ็นเซอร์นะครับ ในส่วนของโปรเจกต์เราก็คือเป็นการประมาณค่าในพื้นที่ที่ไม่มีเซ็นเซอร์ก็คือเราสามารถเลือกลาก หมุดตรงนี้นะครับไปในพื้นที่ต่างๆได้นะครับก็จะเห็นได้ว่ามีการประมาณค่า PM 2.5 แล้วก็ AQI ใน latitude longitude ที่อาจจะไม่ได้อยู่ใน เซ็นเซอร์นะครับ ข้อจำกัดนิดนึงก็คือการประมาณค่านี้ทำอยู่ในระยะ 2 กิโลเมตรคูณ 2 กิโลเมตรนะครับถ้าเราซูมลงไปมากๆอาจจะไม่ได้เห็นความเปลี่ยนแปลง ใน ระยะที่น้อยกว่านั้นนะครับ
หน้าแรกของเว็บพิพิธภัณฑ์จะแสดงรายละเอียดเกี่ยวกับพิพิธภัณฑ์นะคะ สำหรับส่วนสำคัญก็คือส่วนที่เป็น โครงกระดูก แสดงส่วนโครงกระดูกของสัตว์ที่จัดแสดงภายในพิพิธภัณฑ์นะคะคลิกเข้ามาที่แท็บ bone เราจะพบ สองส่วนก็คือส่วนที่เป็น part กับส่วนที่เป็น complete ส่วนที่เป็น part ใช้แสดงส่วนของ โครงกระดูกในแต่ละส่วน เช่นส่วนของ skull ก็คือส่วนของ กะโหลกศีรษะ เราลองคลิกเข้าไปดูในส่วนของกะโหลกศีรษะนะคะ สำหรับส่วนของกะโหลกศีรษะ ที่ทางพิพิธภัณฑ์มีจัดแสดงก็คือกะโหลกศีรษะของแมวบ้าน แล้วก็ของสุนัขบ้านนะคะ ก็จะแสดงรูปภาพ ของ กะโหลกศีรษะ แล้วก็รายละเอียดเกี่ยวกับกะโหลกศีรษะ เรามาดูในส่วนของ การแสดงส่วนที่เป็น complete ก็คือแสดงทั้งตัวทั้งหมดของสัตว์แต่ละชนิดนะคะ เราลองคลิกไปที่ complete ในส่วนนี้จะมีอยู่ ข้อมูลตัวอย่างก็คือ มีโครงกระดูกที่เป็นแบบเต็มตัวของ วาลาบีเก้งแล้วก็เสือโคร่งเบงกอลนะคะ ถ้าเราคลิกเข้าไปที่เสือโคร่งเบงกอล ก็จะให้รายละเอียดข้อมูลเกี่ยวกับ เสือโคร่งเบงกอลนะคะ แล้วก็ taxonomy ของเสือโคร่งเบงกอล สำหรับรูปภาพก็จะมีหลายมุมมองนะคะ สามารถคลิกดู หลาย ๆ มุมมองได้ สำหรับส่วนของออร์แกน เราคลิกไปที่แท็บออร์แกนก็จะโชว์ ส่วนที่เป็น ออร์แกนของหัวใจตับไตสมองอะไรพวกนี้ค่ะ สมมติว่าเราสนใจดู หัวใจเราคลิกไปที่หัวใจ จะแสดงรายละเอียดข้อมูลเกี่ยวกับหัวใจ แล้วก็รูปภาพของหัวใจของสัตว์ต่างๆ ที่ทางพิพิธภัณฑ์มีจัดแสดงนะคะ
หน้าตาของ DS Rain เนี่ยก็จะมีลักษณะเป็น แผนที่ประเทศไทยนะครับ ซึ่งเราสามารถเลื่อนเมาส์ นะครับ เพื่อ ดูปริมาณน้ำฝนที่คาดการณ์นะครับที่โมเดลคาดการณ์นะครับ ในแต่ละวันของจังหวัดต่างๆในประเทศไทยนะครับ แล้วก็ ข้อมูลที่เราใช้ในการฝึกฝนโมเดลเนี่ย ก็ได้รับการอนุเคราะห์จากหลายฝ่ายนะครับ ปริมาณน้ำฝนเนี่ยเราได้รับความอนุเคราะห์จาก กรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ส่วนข้อมูลอีกอันหนึ่งที่ เราใช้ในการ สร้างโมเดลในการทำนายนี้นะครับ ก็คือ Bob Index แล้วก็ S Index หรือว่า Sumatra Index นะครับ ซึ่ง เราดึงข้อมูลตรงนี้เนี่ยจากดาวเทียมสำรวจนะครับของ EU นะครับ ลักษณะข้อมูลก็จะเป็นที่แสดง บนกราฟนะครับ เราจะอัปเดตข้อมูลก็คือดึงข้อมูลเนี่ย มาเก็บไว้ในเซิร์ฟเวอร์ของเราเนี่ยทุกๆวันนะครับ เพื่อใช้ประมวลผล สำหรับการพยากรณ์ปริมาณน้ำฝน ในวันถัดไปนะครับ